กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ยังว่างอยู่ค่ะน้องโอม
ครับใครสนใจครับอยากลงโฆษณากับรายการเรามาวางด้านหน้าแบบนี้ตรงนี้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับ 0900899995 นะครับ
ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับนางงามดังเวทีไหนครับที่ถูกเมาส์สนั่นว่าทำตัวเรื่องเยอะอยากได้นั่นอยากได้นี่ขอแบบนั้นขอแบบนี้ Miss Request
มิดรีเคว
นะ
ส
Miss Request นะฮะก็เห็นไม่มีใครโพสต์แล้วก็เห็นแม่โพสต์นี่แหละนะฮะบอกว่าเพื่อนสาว PR โทรมาเมาส์มอยว่านางงามดังเรื่องเยอะช่างผมต้องคนนั้นช่างหน้าต้องคนนี้แก้วมังกรเรียกแม่สรุปยังไงเอาไหนเหล่าหน่อยสิ
นี่ไงคนนี้ไง
โอ้ เนี่ย นี่เลือกช่างหน้าแล้วเนี่ย
เลือกช่างหน้าแล้ว
ช่างผมก็เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
โอ้โห
ช่างหน้าหมอปลา
ช่างผมอ่ะ
หมอพรทิพย์ <laughs> ก็เรื่องเยอะ
เออ
เพื่อนที่ทำมาก่อนเขาก็เล่าให้ฟัง เขาบอกว่าสมัยก่อนเคยมาเป็นนางงามในสังกัดเขา
อืม
แล้วก็ สร้าง คือ มีแต่ปัญหา request
เออ อืม
จะเอาช่างหน้าคนนั้นช่างผมคนนี้เสื้อผ้าต้องเป็นของร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้
อืม อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าปวดหัวที่สุดตั้งแต่ทำนางงามมา
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องมากไง
เออ
เรื่องเยอะเรื่องมากไงนั่นไม่ดีนี่ไม่เอา
ครับ อืม
จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้แล้วรู้เยอะรู้มาก
ครับ คนนี้
สารพัดสารเพ
คนนี้ดังไหม
ดัง
พูดไปแล้วรู้จักเลย
รู้จักกันทั้งประเทศ
อ๋อเหรอเออ
นั่นแหละนะคะก็นี่แหละค่ะ ก็รู้จักกันทั้งประเทศแต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อน้องเขาแล้วกันเพราะว่า ภาพลักษณ์น้องเขาดูน่าสงสารแต่เพื่อนเนี่ยเป็น ARPR อยู่บริษัทบอกโอ้โหปวดหัวอีเต๋าเอ้ย
อืม
หมดสัญญาไปได้ก็ดีแล้วเพื่อนบอก
อืม
โชคดีของกูไป
ครับ
นะคะ
เขาทำตัวเป็นมิสรีเควส
มิด request
เออนะ
ผู้จัดการก็มีผู้จัดการด้วยนะผู้จัดการก็เยอะ
เหรอ อืม
ต้องเป็นช่างคนนั้นต้องเป็นพี่คนนี้มาแต่ง
อืม
ผมต้องเป็นร้านนั้นเจ้าของร้านเท่านั้นที่จะต้องแต่งจับผมได้
อืม
คนอื่นห้ามจับ นั่นแหละ request เยอะ
อืม
ยิ่งตอนหลังไปได้ เวทีใหญ่มาโอ้โหยิ่งเยอะโอ้โห
อืม อืม
ยิ่งเยอะค่ะ
หนักหน่วงกว่าเดิมเลย
ถูกต้อง
เออนะฮะ
นะคะ
ก็นางงามดังแล้วกันนะฮะถือว่าพูดชื่อไป
ค่ะ ทุกคนรู้จักอ่ะ
ทุกคนรู้จักหมด
นะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องนี้ดีกว่าครับว่าจบแล้วครับคดีดิวอริสราครับกับกลอยใจปมวิวาทบนเรือยอชต์นั่นเองนะฮะ
ทำไมอ่ะ
จากกรณีที่ดิวอริสราชนะคดีคุณกลอยใจนะครับอดีตแฟนของคุณเบลบุษยาที่มีประเด็นทะเลาะวิวาทกันบนเรือยอชต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กระทั่งเวลาต่อมานะครับคุณกลอยใจออกมายอมรับว่าเข้าใจผิดแล้วก็ใช้อารมณ์อยากปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวพร้อมชี้แจงข่าวลือถูกยึดทรัพย์ว่าไม่เป็นความจริง
เออ เออ
ยังไม่เห็นเอกสารใดๆจากศาลเลยส่วนค่าเสียหายครับ 11,753 บาท ให้ทนายดำเนินการนัดจ่ายคู่กรณีแล้ว ไม่มีเจตนาเลี่ยงชำระแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เองนะครับจากกรณีดังกล่าวคืบหน้าล่าสุดนะคุณผู้ชมครับเพจนะฮะเจ๊มอยก็มีการอัปเดตบอกว่า คดีที่แม่ดิวโดนกอยใจทำร้ายจบแล้วนะ
ค่ะ
กอยใจจ่ายเงินแล้ว แต่แม่ดิวเนี่ยให้กอยใจเอาเงินนั้นไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็โรงพยาบาลส่งแล้วจ้า
ค่ะ
อนุโมทนากับแม่ดิวกอยใจด้วยนะครับ แล้วปลแม่ดิวบอกว่าจบแค่คดีเดียวนะ อีกคดีแม่ดิวจะอัปเดต
อืม
1 สิงหาคมวันนี้สิ
ค่ะ
ศาลได้ไปการประทับรับฟ้องตกเป็นจำเลยแล้ว แม่ว่างั้นคดีอะไรวะแม่
อื มไม่รู้ว่ามันมีคดีอะไรอีกอะเดี๋ยวต้องถามพี่สาครเพราะคดีนี้พี่สาครสิริชัยเขาทำไง
ดิวมีอะไรอีกอันนึง เออ
ทนายสาคร
ไม่แต่ไม่ใช่กอยใจนะเพราะกอยใจจบไปแล้ว
เออ อาจจะเป็นคดี
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
หรือเรื่องไอ้นี่หรือเปล่า
เรื่องอะไรอะ
ไอ้ชุดอะจำได้ปะ
ชุดอะไรอะ
ไอ้ที่เขาแต่งชุดแล้วเคยมีดราม่ามา
อ๋อก็อาจจะเป็น
ไม่แน่ใจนะไม่
ไม่แน่ใจเดากัน
เออแล้วหรือว่าเป็นเรื่องของการแบบท้องไอ้เนี่ยอะไรหรือเปล่า
ไม่ อาจจะเป็นเรื่องกอยใจมันไม่ได้เรื่องแค่กอยใจคนเดียวมันมีการด่าพาดพิงกันด้วย
อ่า เอาเหรอ
เออมันมีการด่าพาดพิงกันด้วยแต่กอยใจอ่ะจบแล้ว
อืม อืม
แต่มันจะมีอีกคนนึงอ่ะพูดเออแต่เราไม่รู้ว่าเขาฟ้องด้วยหรือเปล่าแต่เคยคุยกับพี่สาครเขาบอกว่าฟ้อง
อ๋อ อ๋อเหรอ อื
เอ
ม
อ นั่นแหละนะคะ
ครับ
อืม นั่นแหละ
ก็ขอใจจบอีกคนไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
1 สิงหาไงเดี๋ยววันนี้ไง
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาอัปเดตเพราะศาลก็ได้ประทับรับฟ้องและตกเป็นจำเลยแล้ว
คือศาลประทับเนี่ยศาลประทับรับฟ้องแต่มันก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อน
อ่า
มันต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนด้วยว่าบางทีเนี่ยประทับรับฟ้องใช่เขาก็เอามาไต่สวนมูลฟ้องแต่บางทีไต่สวนไปแล้วเนี่ยคดีไม่มีมูลอย่างเงี้ยเขาก็ยกฟ้องไง
อืมอืม หรอ
เออ
และอันแม่คิดว่ามีมูลไหมอันนั้นอ่ะ
อันนั้นก็มันมี
ใช่ไหมล่ะ
มูลใช่มีมูลเพราะว่าเขาด่ากันแรงอยู่
อืม
เขาด่ากันแรงอยู่
รู้จะไปอยู่บนเรือยอชต์
กูรู้จักกับทนาย กูสนิทกับทนาย
ถามแต่ว่าวันนี้ยังไงพรุ่งนี้จะได้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เออนะคะ ได้ค่ะนะคะ
หมดแล้ววันนี้
อ่ะหมดแล้วค่ะน้องบอกเลยค่ะอ่ะอยากจะลงอะไรยังไงบอกไปเลยค่ะ
ใครจะสนใจอยากจะลงโฆษณาครับมาวางด้านหน้าแบบนี้นะคุณผู้ชมในรายการเม้าส์มันส์คันปาก
ช่วยคุณแม่ทำมาหากินหน่อยมึงเป็นโควิดกูเหนื่อยมากอีห่า
ใครสนใจก็นะติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ 090 089 9995 ติดต่อโฆษณากับรายการเราได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ที่ YouTube Big Bear Channel ของเราด้วยครับ มีไฮไลท์เด็ดๆที่ TikTok Big Bear Channel แล้วก็ข่าวสารอัปเดตที่เพจ Facebook และ Instagram Big Bear Channel เช่นเดียวกันจ้า
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สวัสดีครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ